ครับกลับมาต่อกับรายการ RunBoys นะฮะ วันนี้เราอยู่กับการหนีคุณพีม แต่เมื่อกี้ผมหนีคุณพีมครับแต่ว่าถูกเขาแทงจัวเข้ามา แต่ตอนนี้เขากลับไปแล้วครับ
หนีพิมพ์
ซึ่งวันนี้ คุณจะตะโกนทำไมครับเขาน่าจะกลับไปแล้ว คราวนี้ผมจะมาหนี ผีอ้วนนะครับ ซึ่งหลายคนอาจจะคุ้นๆอยู่ เฮ้ย ไม่คุ้นนี่ครับ เพราะว่าผมได้แจ้งกับท่านผู้ชมไว้ในเพจแล้วนะว่า ตอนนี้ไฟล์โปรแกรม วิดีโอรูปภาพของ RunBoys ได้เสียนะ เราเลยไม่ได้ลง เพราะว่า เราก็ถ่ายไว้จำนวนหนึ่งแล้วนะ แล้วค่อยเอาลง เราเป็นอย่างนี้ทุกครั้งนะ คือเราจะค่อยถ่ายถ่ายจำนวนหนึ่งประมาณสักห้าคลิป แล้วก็เอาลงทีละคลิปทีละคลิปนะฮะ อ๋อไม่ครับไม่เอาอ่ะเราไปปฏิบัติการแล้วครับคุณโจขึ้นแล้วครับ คุณเปิดฟังเพลงไปด้วยเลยครับ ไปแล้ว คุณ
ไปไหน
คุณพูดอะไรหน่อย ไปไปไปเดี๋ยว
หนีพิมพ์
โอ้โห
หนี
นี่ครับนิ้ว โอ้โหโอ้โหอย่าง
ตอนนี้นะคุณพิมพ์แล้วก็กลัวเรากันแล้วนะไปกันแล้ว
อ่ะ ครับ เราจะไปท้าคุณพรีมนะ ด้วยคำถ้อยวาจาที่สุภาพ สุภาพหรือเปล่า
หนีคุณพิมพ์
จะอยู่ตรงนี้แล้วเขาจะได้ยินแล้วไปครับเราไปใกล้ๆนะ
ไม่เอาครับอยู่ตรงนี้นะครับ
โอ้ยคุณ
เดี๋ยวเขาก็วนมาตรงนี้เองครับเราต้องอยู่กลางๆ
ครับเรามาเจอผีแล้ว
เผื่อเขาเลี้ยวกลับมานะครับ
รู้สึกว่ามันมีสองตำแหน่ง เฮ้ยสองคนเนี่ยสองตำแหน่งนี่มันพนักงานแล้ว มาแล้วผีสุด ผีสุดที่แบบ น่ากลัวที่สุดในโลกครับ
บูมเมอร์ มันไม่รู้จักเราหรอก
ไม่รู้จักนะครับ
บูมเมอร์แอป
อ่า วันนี้จะมาแนะนำ อุ้ย เดี๋ยวเห็นกล้อง อ่า แนะนำครับสสโอ้โห ไม่เอาครับ แต่ภาพเก่าเหลือเกินนะครับ ตั้งแต่ ตั้งแต่ ตั้งแต่สมัย สมัย
กรุงรัตนโกสินทร์
โอ้โห เอาก็สมัยนี้เนี่ยครับ ต้นๆนะครับ ไปครับ และนี่คือการ เอาหันกลับนะ ไปครับ เตรียม คุณโจครับ เตรียม หนีพีมหนีคุณพีมหรือหนีคุณอ้วนดำครับ
ต้องดูให้รอบๆด้านนะ
อ้วนดำหรือหนีคุณพีมนี่ครับ
เรามาดูคุณพิมพ์นะ
รอคุณพีมก่อนครับ คลิปนี้เราจะมีแค่ เลขสามครับเลขสามครับ
ไปกันเลยดีกว่าครับ เอา เฮ้ยทางนี้
โอ้ยคุณ แล้วผมตอนนั้นครับมันจะได้ยินเสียง คุณอย่าอย่ากรีดคลิปนี้จะไม่มีการกรีดแน่นอน แต่ว่าท่านผู้ชมก็ต้องระวังลำโพงลำโพงหรือหูฟังของท่านไปด้วยนะครับ คลิปนี้มีแหกปากแน่นอนครับ เพราะคุณโจนี่ครับ เวลาหนีอะไรต้องแหกปากตลอด โอ้ เราขอ พักกันสักครู่ครับ